หนูเคยได้ยินมาว่าคนที่ดุด่าว่าเราคือคนที่รักเราที่สุดใช่ไหมคะ หนูคิดว่ายายหนูด่าหนูหนักมากๆ เพราะยายเขารักหนูที่สุดใช่ไหม เออ กว่าจะอ่านเข้าใจนะคะ พ่อพี่ฝนเนี่ยกอกหัวเลยค่ะ ที่ฉันด่าฉันว่า ฉันหวังดี พ่อแม่ด่าพ่อแม่ว่าดีกว่าคนเขามารัก ดีกว่าคนเขามาชมเชย โอ้ยโดนฝังหัวอย่างนี้ตั้งแต่เด็กนะคะ การที่พ่อแม่ดุด่าว่ามากๆ และใช้คำพูดเนี่ยมาพูดกับลูกเนี่ย เพื่อจะให้ลูกได้ดี มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ อยากจะให้ลูกได้ดีอ่ะ ก็ชมลูกสิ พูดกับลูกดีๆสิ ไม่ใช่มาด่ามาว่า แล้วคิดว่าลูกจะได้ดี มันเหมือนการพูดประชดประชันนะคะ แล้วมันจะทำให้เวลาลูกเนี่ยไปมีแฟน ลูกก็จะพูดประชดประชันใส่แฟน คือแทนที่จะบอกความต้องการของตัวเองออกไป อยากให้ลูกทำอะไร อยากให้ลูกตั้งใจเรียนก็บอกความต้องการให้ออกไปสิ ไม่ใช่แบบ โอ๊ย เรียนอย่างเงี้ย จะไปรอดเหรอ โตขึ้นไปก็คงทำอะไรไม่ได้สินะ ให้พ่อแม่ดุด่า ให้พ่อแม่ว่ายังดีกว่าให้คนมาสรรเสริญ ไม่ค่ะ เราเนี่ยเป็นมนุษย์ เป็นคน เราอยู่ด้วยความรัก เราอยู่ด้วยกำลังใจที่ดี เราอยู่ด้วยคำพูดดีๆ เวลาที่คำพูดไม่ดีมาพูดใส่เราเยอะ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  มันก็ทับถมตัวเรา มันก็เลยทำให้เราอะไม่อยากทำอะไร เฮ้ย ไม่อยากทำอะไรเลย ไม่รู้จะทำไปทำไม ไม่รู้จะโตไปทำไม มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่อยากให้ลูกหลานได้ดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ทุกคนที่อยากให้ลูกหลานได้ดี อย่าพูดประชดลูกค่ะ ต้องการให้ลูกทำอะไรก็พูดกับลูกแบบนั้น อยากให้ลูกล้างจานก็บอก เอ้า ไปล้างจานสิ อยากให้ลูกตั้งใจเรียนก็บอกลูกสิว่าเนี่ย ถ้าหนูตั้งใจเรียน โตขึ้นไปหนูก็จะได้ทำในสิ่งที่หนูชอบ หรือจะพูดแบบนี้ก็ได้ โตขึ้นหนูมีเป้าหมายอยากทำอะไร โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร หนูอยากเป็นไอดอลใช่ไหม หนูอยากเป็นศิลปินใช่ไหม ตอนนี้ถ้าหนูนอนกินนั่งกินอยู่อย่างเงี้ย หนูคงไม่ได้เป็นหรอก ไปลุกขึ้นไปเต้นนู่นหน้ากระจก หนูเปิดเพลงเต้นหน้ากระจกนะ หนูจะได้เป็นตามที่หนูต้องการ หรือหนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ ตอนนี้หนูอ่านหนังสือยัง มา มานั่งทดลองอะไรก็ได้ คือเราอะอยู่ได้ด้วยกำลังใจ เราไม่ได้อยู่ด้วยคำดุด่า พี่ฝนอยู่แบบเนี้ยตั้งแต่เด็ก เราไม่มีคนมาบอกนะคะ สมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตมานั่งสอนกันอย่างนี้ เพราะเราโชคดีมาก เพราะฉะนั้นนะ ไม่จำเป็นเสมอไปที่ว่าผู้ใหญ่พูดกับเราดุด่าดีกว่าคนมาชม ไม่ค่ะ เวลาที่เราต้องการกำลังใจอะ เราต้องการให้คนชม เราไม่ได้ต้องการให้คนประชดประชัน ถึงบอกไงว่าถ้าเราอะทำได้ดี แต่พ่อแม่ไม่ได้แบบชมเชยเราอะ ให้เราไปโพสต์เรื่องดีๆใน ในโซเชียลของเรา ใน Facebook ใน ไอ จี หรืออะไรก็ได้ บอกเพื่อนก็ได้ ให้เพื่อนชมเราอะ มันจะได้เป็นกำลังใจหล่อเลี้ยงเราเนาะ
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย